โอ้ยเบิ่งไก่หลาข่อยข้าจะหันหลังให้
เบิ่งไก่อีหยังข่อยก็บอกว่าแนมไก่ในเด้อแนมไก่ในเด้อไก่เต็มเจ้าสิกิน ไก่ขึ้นหลายแท้
ห่อนคักพี่น้อง หน้าที่ข่อยคือเก่านั่นละนี่
อ้าวข่อยก็เบิ่งหมอเขามันเด้อเฒ่าเอ้ย
ไก่หลายเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ไก่หลายคัก เป็นได้ถือเลขอยู่บ่ ถืออยู่บ่เลข
ถือกนะถือกค้อนผัว
ถือเลข ขอดูว่า <laughs> บ่ถือเลข เจ้าอันไปกวดหนาเฮือนได้เด้อเบิ่งอันนี้เนี่ย เบิ่งอันหนาเฮือนเท่านี้จะเข้า แล้วข่อยสิเบิ่งไก่เองมื้อนี้ไก่หลายเองมื้อนี้ ไก่ก็หลายหลายพี่น้อง ล้างแต่ถ้วยนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยข่อยจะ บ่เฮ็ดอิหยังเอาดอก <laughs> แต่ละมื้อเมียใส่ดีคัก ใส่เป็นใส่ มื้อนี้แฮ่งซื้อเลขบ่ถูก แฮ่งจมดีคัก จมไปจมจักจมหยังก็บ่ฮู้ บ่ผ่านเลย แปดสองสองแปดเป็นเหตุเป็นจั่งใด ซื้อผัวก็บ่ยัง <laughs> ข้อยเลยยอม ซื้อผัวมันก็ยังจำบ่ได้ ใหญ่ข้อยเว้าหลายเถาะเมียนั่น เว้าดังบ่ได้เว้าดังบ่ได้ เดี๋ยวมันสิหายคอ ซื้อเลขบ่ถือก็จำซื้อผัวบ่ได้พี่น้องเอ้ย จักสิให้ข้อยเฮ็ดจั่งใด บ่ผ่านบ่ผ่าน โอ้ย
โอ้ยเสียงหยังล่ะเสียงหยังล่ะ เสียงหยังล่ะ
โอ้ ยตายบาดนี้
นั่นข่อยว่าละตัวข่อยว่าละตัวว่าให้แนมไก่แน่ให้แนมไก่แน่เป็นกับเจ้าบ่เบิ่งเจ้าสิกินหยังมื้อแลง
มันมาสิมันสิได้กินละบาดนี้
เจ้าสิกินหยังมื้อแลงฮะ
โอ้ยตายบาดนี้
บ่ได้กินเอาดอกนี่ตาน่ะบ่ได้แนมอิหยังข้าจะยากอิหยัง
โอ้ยดอก
เจ้าสิเฮ็ดจั่งใดเจ้าสิกินอีหยังบัดนี้มื้อแลงเจ้าสิกินอีหยังเจ้าสิกินหยังบัดนี้มื้อแลง
โอ้ยดอกข่อยก็ว่าอันข่อยเบิ่งไก่หลาข่อยข้าจะหันหลังให้
เบิ่งไก่อีหยังข่อยก็บอกว่าแนมไก่แหน่เด้อแนมไก่แหน่เด้อไก่เต็มเจ้าสิกินอีหยังบัดนี้มื้อแลง
โอ้ยดอก จิ้มแล้ว ตายแล้วข่อยหัน
ต้มมาม่าโลดมื้อแลงสั่น
โอ้ย บ่ได้กินเอาดอก บ่ยัง โอ้ย